และวันนี้ฉันก็ได้โอกาสในการใช้ balcony หลังบ้านในการทำวิดีโอ <laughs> my god และมีผู้พิทักษ์อยู่หนึ่งคน ฮัลโหล สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาว YouTube โอเค วันนี้ก็โอเคโอเคละ วันนี้ก็ได้เหมือนได้ฤกษ์ละว่าจะพูดถึงเรื่องของการแบบ จริงๆเนี่ยอยากทำวิดีโอเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศออสเตรเลีย แล้วก็แบบ routine ในการแบบใช้ชีวิต ของคนที่กำลังจะก้าวสู่อายุ 30 แล้วก็ตัดสินใจมาที่ประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ เปลี่ยนผ่านมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ชีวิตแบบ slow life ได้ยังไง <laughs> ทุกวันนี้ก็คือ ทำงานก็คือวันละ 5 ชั่วโมงต่อ วัน หรือว่า 20 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ อันเนี้ยเรื่องจริง เพราะว่า ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าแฟนเป็นคนขอให้ทำแบบนั้น ก่อนอื่นที่จะพูดถึงแฟนเนี่ย ก็ต้องแบบเหมือนเท้าความก่อนว่าก่อนที่เราจะมาประเทศออสเตรเลียได้เนี่ย มันยากขนาดไหน บางคนต้องแบบ ต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ แล้วก็ต้อง สร้างโปรไฟล์จากการทำงานมายังไง แล้วก็แบบ เรา เลือกที่จะมาที่นี่เพราะอะไร จริงๆแล้วอะ มีคนแอบมองอยู่ เออ นั่นแหละ แล้วก็พอเลือกที่ จะมาที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยต้องเท้าความไปปี 2022 เป็นเดือนเมษายน ซึ่งเขาเรียกว่าวีซ่า ออกพอดี แต่เรื่องของการดำเนินการทางการทำวีซ่าเนี่ยตี ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่อยากการันตีหรือว่าไม่อยากบอกว่าเออมันเร็วมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากปุ๊บปั๊บนู่นนี่นั่น แล้วก็มี วีซ่าเลยจริงๆมันมีขั้นตอนหลายๆอย่างอยู่แต่ว่าอยาก skip ไปเลยแล้วก็ คนที่กำลังจะมาเนี่ย เหมือนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าจะต้อง ดำเนินการยังไงกว่าที่จะได้มามันยากขนาดไหนอะไรเงี้ยเนาะมันเป็นเรื่องของ detail ทีนี้เรามาพูดถึง การที่จะ เลือกเมืองหรือประเทศทำไมถึงเลือกมาที่ประเทศออสเตรเลียจริงๆแล้ว ไม่ได้เลือกประเทศออสเตรเลียเขาเรียกว่า choice แรก ของตี <laughs> แป๊บนึงนะ เซบาสเตียนมาคนนี้แอบมองอยู่ <laughs> เซบาสเตียน say hi โอเค จริงๆอ่ะเลือกที่จะไปประเทศแคนาดาก่อน แล้วก็ประเทศที่2เนี่ยเลือกเป็นประเทศอเมริกา แต่ประเทศที่3เนี่ย ยังเลือกไม่ถูกว่าเออตัวเองจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยก็เลยกลับกลายเป็นว่าโอเค มีเพื่อนอยู่ประเทศออสเตรเลียแล้วก็ เพื่อนคนเนี้ยก็อยู่มาก็สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เขาก็จะรู้ว่า เออ การอยู่การกินเป็นยังไงมันง่ายแบบไหน culture ของคนที่นี่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็มาที่นี่ด้วยวีซ่านักเรียน จริงๆวีซ่านักเรียนของตีเนี่ยแค่ 6 แล้วก็เป็น 6 เดือนที่ ตอนนั้นยังไม่มีการจำกัดชั่วโมงการทำงาน เราก็วันหนึ่งเนี่ยเราทำงานประมาณ 15 ชั่วโมง ตอนเช้าทำที่นี่ ตอนกลางวันทำที่นี่ แล้วก็ตอนตกเย็นทำอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย สัปดาห์หนึ่งก็อาจจะได้พักเต็มที่เลยนะ 1 วัน เพราะว่านักเรียนที่ประเทศออสเตรเลียทุกคนเนี่ยอาจจะมีเวลาว่างไม่เหมือนกัน แล้วก็แล้วแต่คนจะ manage ตัวเองยังไง แล้วก็ในช่วงเวลา 6 เดือนของวีซ่านั้นก็มีสถานการณ์ที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเยอะมาก คุณเคยทำงานออฟฟิศหรือเป็นผู้นำใครมาก็ตามในประเทศไทย คุณมาที่นี่คุณแบบเท่ากันหมดเลยเนาะ แล้วก็ไม่ต้องมาแบบลูกคุณท่านหลานเธออะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะแบบไม่มีสิทธินู่นนี่นั่นอะไร เพราะว่าคุณคือประชากรมาด้วยวีซ่าเหมือนกัน คุณไม่ใช่ประชากรอันดับ first class ของเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ อันนี้น่าจะบอกถึงความเข้าใจ แล้วก็ช่วง 6 เดือนเนี่ยก็นักเรียนทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกัน ก็มีการทำงานเกิดขึ้น มีการจ่ายค่าเทอมกันเกิดขึ้น มีการจ่ายค่าห้องกันเกิดขึ้น ซึ่งการเขาเรียกว่าอะไร ค่าห้องของที่นี่เนี่ย จริงๆ ตีไม่ได้เป็นคนแบบการ research มาก่อนว่าห้องแต่ละห้องเป็นยังไง เขาจะเรียกว่า living second master ซึ่งโอเคอะไรก็ได้ที่กูอยู่ได้กูก็เอาไปก่อนอะไรเงี้ย ซึ่งเรื่องของ detail ของห้องเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไง เตรียมตัวกันอย่างไร ระหว่าง 6 เดือนนั้นก็เราก็อาจจะแบบตัดสินใจว่าเราจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อ หรือจะยังไงกับประเทศไทยหรือ ก็แล้วแต่ของเขาเรียกว่าอะไร แล้วแต่ความคิดแต่ละคนเนาะว่าจะต่อวีซ่ายังไง บางคนก็อาจจะจบ student ไปต่อ student จบ student ไปต่อ student แล้วก็ไปต่อ 485 อะไรก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็ประจวบเหมาะ คนเราอ่ะมันเหงาเนาะหลังจาก 6 เดือนเนาะ แล้วก็ต่อวีซ่าอีกทีหนึ่งก็คือเป็นวีซ่า student เราก็ต่อไปเรื่อยๆ จนมาเจอคุณท่านคนนี้ก็อนุมัติทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย เขาก็เข้ามาช่วยชีวิตเราในอีกระดับหนึ่งให้ง่ายมากยิ่งขึ้น ในระดับที่โอเค อยู่ในประเทศที่ค่าใช้จ่ายสูง ค่าห้องเอย ค่าเทอมเอย ค่าประกันสุขภาพเอย จิปาถะเอย ส่งที่บ้านเอย เชื่อว่าทุกคนก็คือมีเรียกว่ามีเหตุผลที่ต้องส่งให้ครอบครัว ซึ่งเราก็เป็นไทย culture เนาะ เราก็เป็นแบบ เราจะต้องดูแลคนที่เขาอาจจะยังไม่ได้หาได้เยอะเท่าเราอะไรเงี้ยและสำหรับใครที่ กำลังจะเริ่มต้น แล้วก็กำลังที่จะอยากเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของตัวเอง แล้วก็เลือกที่จะแบบสถานที่ให้เขาเรียกว่าอะไร ตัวเองมี inspiration มากขึ้น จริงๆ ตอนเนี้ยอยากจะบอกว่าทำเลย แล้วก็เลือกประเทศ ถ้าเลือกได้แล้วว่าเป็นประเทศนี้ ชอบเมืองไหน ชอบสภาพอากาศแบบไหน อย่างสภาพอากาศที่ประเทศออสเตรเลียก็จะเป็นแบบ ร้อน แต่ไม่ร้อนแบบโอ้โฮร้อนระอุ ผิวไหม้เหมือนประเทศไทยไม่ใช่นะครับ แล้วก็ความหนาวก็อาจจะอยู่ในระดับที่ หนาวอะ ไม่ใช่หนาวหลอกๆอะ เออ นั่นแหละ แล้วก็จะมีความแบบ อากาศเป็น Bipolar บางวันก็ฝนตกแรงมากแบบพายุเข้าตู้มต้ามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีก็แดดเปรี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่สิ่งที่ตัวเองชอบแล้วกันเนาะในเรื่องของการย้ายประเทศ ซึ่งวิดีโอเนี้ยอยากจะมาบอกเพื่อนๆว่า ถ้าอยากจะมา มี budget พอ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร มีโอกาสก็อยากจะบอกว่าโอเค วันนี้ตัดสินใจมาก็มาได้เลย แต่ถามว่าความยากความง่ายมันแล้วแต่เคสเนาะ ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะมี migration หรือมีเอเจนต์เป็นแบบในใจของตัวเองอยู่แล้ว ก็วิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ เพราะว่ายังเรียบเรียงไม่ถูก แล้วก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร จับงูใส่ปลาใส่กระด้งใส่อะไรเต็มไปหมดเลย เพราะว่าจริงๆนะเขียนสคริปต์เนาะ วันนี้ก็นั่งเขียน แต่แบบโอ้จะลงอะไรก็ลงไปเถอะตีวิดีโอเนาะ เป็นเราจะเป็นแบบ content creator อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็อาจจะต้องแบบมีการวางแผนนิดนึง แต่ว่าวันนี้อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าโอเค ถ้าอยากจะเริ่มต้นอะไรวางแผนซะตอนนี้ แล้วก็หาข้อมูลจริงๆอ่ะในเว็บไซต์มีเยอะมาก แต่ว่าอย่าลืมว่าเขาอาจจะเป็นข้อมูลเท็จหรือข้อมูลจริงยังต้องมี connection ในเรื่องของการติดต่อเพื่อนที่อาจจะมาอยู่แล้ว แล้วก็มี connection เกี่ยวกับเอเจนซี่อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะบอกต่อกันอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะสำหรับเรื่องของ step ต่อไปที่จะมาเล่าให้ฟังก็อาจจะต้องแบบมาติดตามกันอีกทีนึง เพราะว่าอีนี่จะพูดเรื่องไร้สาระอะไรให้ฟังอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าเวลามันก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะพอสมควร ก็เลยพยายามที่จะหาอะไรให้กับตัวเองแบบได้รู้สึกว่าโอเคตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบละ ถ้าบอกก่อนว่าก่อนหน้าเนี้ยที่จะมาเนี่ยทำงานแบบโอ้โหสบายมาก นั่งเซ็นเอกสารอย่างเดียว แต่วันเนี้ยมาอยู่ประเทศออสเตรเลียได้เกือบ 3 ปีละ แล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้น แล้วก็มีอะไรแบบมีโอกาสเข้ามาเยอะมาก แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือเราต้องอดทน ต้องขยัน ต้องไม่เกี่ยงงาน ต้องสู้งาน ต้องแบบปรับ mindset ใหม่อะไรหมดเลย เดี๋ยวเรื่อง mindset เนี่ยก็จะมาพูดให้ฟังอีกทีหนึ่ง แต่วันเนี้ยพอแค่นี้ก่อน บาย